สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาตื่นเต้นกับที่ดินแปลงใหม่ของเรานะคะ แปลงสุดพรีเมียมพรีเมียมมากๆเลยนะคะเปิ้ลจะขอบอกนะคะคลอง สิบสี่ องครักษ์นครนายกค่ะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาแค่สองกิโลเองนะคะท่านขับตรงเข้ามาเลยค่ะ ตรงบ้านสวนกาแฟนะคะ บ้านสวนคลอง สิบสี่ นะคะ ท่านจะมาเจอกับร้านกาแฟค่ะ ขับตรงเข้ามาท่านจะมาเจอกำแพงนะคะกำแพงปุ๊บกำแพงจะอยู่ขวามือนะคะ ให้ท่านเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะ ท่านก็จะไปยังที่ดินตรงนี้ก็ยังอยู่หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ เดินตามเปิ้ลมานะคะ ที่ดินของเรานะคะ มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ไร่สองงาน เก้าสิบห้า ตารางวานะคะ เราแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ สิบไร่หนึ่งงานห้าสิบเจ็ดตารางวานะคะ ส่วนที่สองนะคะ สิบไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบสองตารางวา ส่วนที่สาม สิบไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบเอ็ดตารางวานะคะ ส่วนที่สี่ สิบไร่หนึ่งงานเก้าสิบห้าตารางวานะคะ ทั้งหมดเนี้ยค่ะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ไร่สองงานเก้าสิบห้าตารางวา เราจะมาทำการแบ่งเป็นแปลงย่อยๆนะคะ เป็นแปลงย่อยๆนะคะ สามร้อยถึงสี่ร้อยโดยประมาณนะคะ ตอนนี้เข้ากลุ่มรอเลยนะคะ เข้ากลุ่มรออัปเดตผังที่ดินและราคาที่ดินนะคะ เพราะเราเพิ่ง clearing เสร็จค่ะ เราเพิ่ง clearing เสร็จนะคะ ตอนนี้ช่างรังวัดกำลังเข้ารังวัดพื้นที่ดินของเรานะคะ อีกไม่นานนะคะ ท่านจะทราบว่า แปลงละเท่าไหร่นะคะ แต่โดยประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตารางวานะคะ แล้วก็ราคาต่อแปลงเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เหมาะมากเลยค่ะทำบ้านแนวสวนเกษตรนะคะทำบ้านในเนี่ยนี่แหละค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะท่านได้ตรงเข้าไป ตรงนี้ก็จะมีคลองน้ำนะคะคลองน้ำตรงนั้นก็เข้าได้นะคะ เห็นไหมคะนี่คือแล้วมันอยู่ที่ด้านหน้าของที่ดิน บ้านแนวสวนเกษตรนะคะ บ้านพักผ่อนหย่อนใจบ้านพักตากอากาศนะคะ คือบางท่านที่อยากจะมีบ้านหลังเล็ก ๆนะคะ แล้วมีแต่ว่าปลูกผักเลี้ยงปลาปลูกต้นไม้ทำสวนแนวสวนเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ มาใช้ชีวิตยามวัยเกษียณนะคะสำหรับคนที่วัยเกษียณนะคะ เราต้องเตรียมที่ดินแบบนี้ไว้นะคะเปิ้ลบอกว่าคลอง สิบสี่ เหมาะมากๆ ธรรมชาติโล่งโปร่งสบายอากาศดีนะคะ ซื้อที่ดินตรงนี้นะคะอ่าซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ ซื้อผ่อนผ่อนกันยาวไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีนะคะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะมันจะบอกให้นะคะทำวางเงินดาวน์ห้าหมื่นบาทนะคะทำสัญญาเรียบร้อยสามารถเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดินได้เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านหน้านะคะ ของทางเข้าที่ดินของเรานะคะนะคะ ที่ดินของเราอยู่อ่าอยู่ใกล้ถนนลำลูกกาแค่หกกิโลนะคะ อยู่ใกล้ถนนรังสิตนครนายกนะคะ ช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบห้า นะคะ ท่านจะมาเจอบ้านบ้านสวนคลอง สิบสี่ ร้านกาแฟด้านหน้าค่ะ เลี้ยวตรงเข้ามาค่ะ แค่สองกิโลค่ะ จะมาถึงยังด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ถึงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เราจะเปิดจองเร็วๆนี้ภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ เข้ากลุ่มรอเลยนะคะ เข้ากลุ่มที่ดินของเปิ้ลรอเลยนะคะ เพื่อรอผังที่ดินและก็การอัปเดตที่ดินนะคะ สถานที่ดินตรงนี้นะคะ ใกล้สถานศึกษาใกล้มสวนะคะ ใกล้ศูนย์ การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ ใกล้ร้านอาหารชื่อดังอะค่ะ ใกล้วิทยาลัยเซนต์เซนต์เทเรซานะคะ แล้วใกล้ถนนรังสิตนครนายกนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เราต้องมาหาที่ดินแบบอากาศโล่งโปร่งสบายนะคะ ตรงนี้นะคะรีบทักมาหาเปิ้ลนะคะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ทางด้านทางเข้าที่ดินนะคะ เห็นไหมคะทางเข้าที่ดินเราจะมีลำคลองนะคะ ตรงนี้นะคะรีบทักมาหาเปิ้ลนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์เปิ้ลนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะรบกวนกดติดตาม YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้เปิ้ลพาแนะนำด้านหน้าเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ